สวัสดีครับผมบูบูและมีมี วันนี้จะพาทุกท่านมาพักผ่อนกันที่โรงแรม Le Méridien เชียงราย ที่นี่น้องหมาเข้าพักได้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปเช็คอินรับห้องพักกันก่อนเลย จากนั้นให้ทุกคนนำรถมาจอดที่ลานจอดรถนะครับ แต่ผม วี ไอ พี กว่านั้นขับรถเข้าห้องเลยละกัน แย่แล้วแบตจะหมดแล้ว ขอตัวไปตามหาที่ชาร์จแบตก่อนนะครับ ที่นี่มีที่ชาร์จแบตสำหรับรถไฟฟ้าด้วยนะ อยู่ชั้นใต้ดินแน่สะดวกสบายเหมาะกับรถรุ่นใหม่แบบเรามากๆ เมื่อชาร์จแบตเสร็จแล้ว ผมจะพาทุกคนเข้าห้องพักกันนะครับ พ่อกับแม่รอแล้ว ห้องเราอยู่ชั้นล่างไม่ต้องเดินขึ้นบันไดให้เหนื่อยเลย ที่พักของเราคือ Deluxe Room Garden ครับ แพ็กเกจ Dog Friendly ราคาเริ่มต้น ห้าพันแปดร้อย บาทต่อคืน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับน้องหมาเช่นสายจูงของเล่นขนมแผ่นรองอึที่ตักอึถุงดำเสื้อคลุมหมวกแว่นชามใส่น้ำและเบาะนอนสำหรับน้องหมาครับ ไม่ต้องพกอะไรมาเลยนะ ห้องพักนี้อ่างอาบน้ำและของใช้สำหรับคุณพ่อและคุณแม่ครบทุกอย่างเลยครับ มีเตียงนอนขนาดใหญ่สองเตียงไม่ต้องแย่งกัน เตียงนุ่มมากๆห้องกว้างมากๆ ส่วนเบาะผมก็นุ่มและหอมมาก ขอปั่นคริปโตก่อนนะครับ พื้นที่ของโรงแรมกว้างขวางมีสระว่ายน้ำด้วยนะ ต่อไปเด็กๆจะพาทุกคนไปกินอาหารที่ห้องอาหารกันนะครับ ระหว่างรออาหารพี่ๆพนักงานมีกระดาษและสีให้เด็กๆวาดรูประบายสีรอด้วยนะ จะได้ไม่เบื่อ อร่อยจริงๆเลยครับ กินอิ่มก็นอนหลับนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามพวกผม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ Facebook ข้าวสารออร์แกนิก และอย่าลืมเข้ากลุ่มรวมที่พักที่เที่ยวร้านอาหารสัตว์เลี้ยงเข้าได้ด้วยนะครับ YouTube มามิปุ๊บปิ๊กเอง พักผ่อนยามบ่ายด้วยผลไม้จากทางโรงแรม และไม่ลืมพลาดรายการโปรดช่วงบ่ายของผมและน้องชาย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปวิ่งเล่นที่สนามกันนะครับ ขนมที่ทางโรงแรมจัดไว้ให้พวกเราพกมากินด้วยที่สนาม อร่อยมากมากๆเลย อร่อยจริงๆเลยเนาะพี่หมีเนาะ เมื่อพวกผมอึป้าป้าก็ต้องตักให้นะคะทำดีมากป้าป้า อุปกรณ์ทางโรงแรมเตรียมไว้ให้หมดเลย ได้เวลาแคมปิ้งกันแล้ว แพ็กเกจเริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ประกอบไปด้วยเซตบาร์บีคิวหมูไก่กุ้ง น้ำจิ้มซอสบาร์บีคิว น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มสามรส อะโวคาโด toast วิงไก่แซ่บพิซซ่ามาการิต้า tomato chip นอกจากนี้ยังมีเค้กช็อกโกแลตเป็นของหวานและมาร์ชเมลโล่ปิ้งเตาไฟอ่อนๆ อร่อยมากๆเลยครับ อาหารน้องหมาวันนี้มี meatball และผักโขมแซลมอน อร่อยมากๆเลย พี่เมียกินคนเดียวสิเหลือให้ผมบ้าง เกือบไม่ทันแล้ว ขอบคุณทางโรงแรมสำหรับอาหารมื้อนี้ครับ เมนูเด็ดคือมาร์ชเมลโล่ปิ้งบนไฟอ่อนๆราดด้วยซอสช็อกโกแลต บาร์บีคิวหมูไก่กุ้ง จัดเสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มสามรส น้ำจิ้มแจ่วและซอสบาร์บีคิวครับ ดูท่าเด็กๆกินอร่อยเลย แบ่งพี่บ้างสิ ข้าวสารข้าวสารพี่ขอกินบ้างสิ เด็กๆอิ่มแล้วเชิญพบกับช่วงเวลาแห่งหายนะของผม เขาว่ากันว่าถ้าน้องหมามีความสุขและสบายใจจะนอนกลิ้งไปมา เอ้ย อย่ามาแย่งขนมพี่บูนะ พอเริ่มมืดทางโรงแรมเปิดไฟทั่วโรงแรมเลยสวยมากๆเลยครับ เหนื่อยแล้วขับรถกลับห้องพักกันดีกว่า เด็กๆสกปรกต้องอาบน้ำ แต่ผมผมยังสะอาดอยู่นะป้าป้า ช่วงค่ำนี้ผมหลับอยู่ในห้องป้าป๊าและเด็กๆไปกินอาหารเย็นกัน ช่วงค่ำบรรยากาศดีมากที่ห้องอาหารฟาโบล่าริเวอร์ไซด์ริมน้ำกก วันนี้ทุกคนขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ น้องหมาให้สั่งอาหารมากินที่ห้องนะครับ เข้าห้องอาหารไม่ได้นะครับ
หิวข้าวหิวข้าวเคยหิวข้าวเคยหิวข้าวหิวข้าว บุฟเฟ่อาหารเช้ารวมอยู่ในแพ็กเกจห้องพักนะครับ มีน้ำผลไม้ น้ำพริกผักลวก น้ำพริกอ่อง แคบหมู เซตอาหารไทย ผลไม้ เซตขนมปัง ครัวซอง เครื่องดื่มนานาชนิด พุดดิ้งคอนเฟลก เต้าหู้ทรงเครื่องต้มเลือดหมู วันนี้เรากิน egg Benedict ออมเล็ต นี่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  อร่อยจังเลย ว้าวอร่อยที่สุดเลย อร่อยจังว้าวงาม
มี แพนเค้กครัวซอง แม่บอกน้ำพริกอ่องอร่อยมากๆเลยครับ อร่อยเหมือนฝีมือคุณยายทำเลย สำหรับวันหยุดนี้ผมและน้องชาย มีความสุขมากเลยครับ เหมือนได้มาพักผ่อนเลย อยากให้มีโรงแรมและร้านอาหารที่พวกผมเข้าได้เยอะๆ สำหรับวันนี้ต้องลาก่อนนะครับ ไปเช็คเอาท์แล้วครับ กลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และเข้ากลุ่มพวกผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่พักและร้านอาหารที่น้องหมาเข้าได้